พี่น้อง มวลชนคนดีที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาล้อมรวมพลังกัน ต้านกฎหมาย กาสิโนแล้วก็การพนันออนไลน์นะ ซึ่งมันจะ ทำลาย การพนันออนไลน์คาสิโนเนี่ยมันจะทำลายความอยู่เย็นเป็นสุขของประชาชนไทยของเรานะ เหมือนที่คุณตั้มได้พูดว่าจริงๆกฤษฎีกาท่านก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาลนะก็ เขาสั่งอะไรมาก็ต้องปรุงอาหารไปอย่างนั้นแต่ว่าอาหารที่ปรุงมันกลายเป็นพิษต่อประชาชนไทย กฤษฎีกาก็ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะเขาสั่งให้ปรุงอาหารพิษให้กับคนไทยกินเนี่ยนะ โอ้กฤษฎีกาก็ เราเข้าใจนะเพราะท่านก็พยายาม กฤษฎีกาก็พยายามที่จะ ส่งสัญญาณถึงรัฐบาลเหมือนกันว่ามันไม่ถูกต้องแง่นั้นเชิงนี้อย่างนี้เป็นต้นนะ กฤษฎีกาถ้าเราดูท่าทีของกฤษฎีกาท่านก็พยายามที่จะ ส่งสัญญาณถึงรัฐบาลอยู่เหมือนกันว่ามัน จะการพนันก็การพนันโดยตรงได้ไหมเอาเรื่องเดียวเนี่ยไม่ต้องมาซ่อนอยู่ใน สถานบันเทิงครบวงจรอย่างนี้เป็นต้นนะ อย่างนี้เป็นต้นหรือ รัฐบาลก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แถลงนโยบายมาก่อนนะต่างๆนานานะเอาอย่างไรก็ตามเราก็เป็นกำลังใจนะให้กับกฤษฎีกานะให้ได้ทำหน้าที่ว่าทำยังไงอาหารที่ปรุงไปนั้นมันจะไม่เป็นพิษต่อประชาชนไทยนะ อาจารย์ยังเคยพูดกับพี่น้องประชาชนว่าถ้ามั่นใจนะ ถ้านักการเมืองนี่มีความมั่นใจนะก็ให้ถามกฤษฎีกา สิ่งหนึ่งนะกฤษฎีกาอาจจะถามนี่เสนอให้กฤษฎีกานะว่ากฤษฎีกาลองถามนักการเมืองไปอีกทีหนึ่งว่าท่านมั่นใจใช่ไหมว่าการพนันจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนไทย ถ้าท่านมั่นใจว่าการพนันจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนไทย นะจะไม่มีผลกระทบจะไม่ทำลายเศรษฐกิจจะไม่ทำลายสังคมแบบที่เราพูดมาคนไปเล่นถ้าทำการพนันถูกกฎหมายแล้วคนไปเล่นจะไม่เสียเงิน จะมีแต่ได้เงินอย่างเดียวเท่านั้นอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็อ้าวจะไม่เกิดปัญหาคนเล่นหมดเนื้อหมดตัวแล้วไปก่ออาชญากรรมต่างๆฆ่าตัวเองตายฆ่าคนในครอบครัวตายนะ ลักขโมยฉ้อโกงปล้นจี้ฆ่านะ ขายยาเสพติดขายเนื้อขายตัวหรือว่าทำชั่วสารพัดอย่างเงี้ยนะ ลองถามนักการเมืองดูซิว่ามันจะไม่เกิดปัญหาใช่ไหม นะแล้วก็ถามไปนักการเมืองเนี่ยต้องการให้คนในครอบครัวติดการพนันไหมมีท่านใดบ้างผู้ที่อยากออกการพนันถูกกฎหมายนี่นะว่ามีท่านใดบ้างที่อยากจะให้คนในครอบครัวติดการพนันนะแล้วก็จะได้นำประกาศให้ประชาชนทั่วไปทราบหรือท่านใดบ้างอยากจะให้คนข้างเคียงบ้านข้างเคียงติดการพนันอย่างนี้เป็นต้นนะ ถ้ามีความมั่นใจว่าการพนันจะไม่ส่งผลเสียที่ร้ายแรงต่อสังคมประเทศชาติก็ ขอให้นักการเมืองนั้นทำกฎหมายนักการเมืองนั้นนะประสานมาที่กฤษฎีกาเลยว่าขอให้เขียนกฎหมายไปอย่างนี้นะร่างกฎหมายขอให้เขียนว่าถ้านะการพนันที่กำลังจะทำถูกกฎหมายนี้เกิดผลเสียต่อสังคมประเทศชาติทั้งเศรษฐกิจและสังคมแบบที่ประชาชนเขาเป็นห่วงเป็นใยกันเนี่ยนะ ก็ให้ออกกฎหมายให้กฤษฎีกาเขียนกฎหมายในนั้นไปอีก3ข้อ นะหนึ่ง นะหนึ่งถ้ามันมีผลเสียต่อสังคมประเทศชาติให้ยกเลิกกฎหมายนี้ทันที นี่ข้อที่หนึ่งนะให้เขียนไปในนั้นเลยเพราะว่ารัฐบาลมีความมั่นใจนักการเมืองมีความมั่นใจว่ามันจะไม่เกิดผลเสีย และถ้ามันมีตัวชี้วัดว่าเกิดผลเสียขึ้นมาปุ๊บมีคนหมดเนื้อหมดตัวมีคนฆ่าตัวตายฆ่าครอบครัวตายมีคนก่ออาชญากรรมเพราะการพนันต้องหยุดกฎหมายนี้ทันที ใช่ไหม เนี่ยถ้ากล้าเขียนเราสนับสนุนเลยนะข้อที่สองให้ยึดทรัพย์สินพวกนักการเมืองที่ ยกมือเอาการพนันถูกกฎหมาย และข้อที่สาม นะให้นะนี่พวกที่นักการเมืองที่ยกมือให้การพนันถูกกฎหมายนั้นให้เขียนว่าถ้าเกิดปัญหาต่อสังคมประเทศชาติด้านเศรษฐกิจด้านสังคมให้เอาคนเหล่านั้นมาประหารชีวิตทั้งหมด ก็ให้เขียนกฎหมายไปด้วย3ข้อนี้ ถ้ามั่นใจว่าการพนันถูกกฎหมายนะ นักการเมืองมั่นใจว่าการพนัน มันเป็นประโยชน์ การพนันถูกกฎหมายมันเป็นประโยชน์ขอเสนอไปอีก3ข้อ ให้เขียนไปเลย นักการเมืองต้องมีความมั่นใจสิก็คุณมั่นใจอ่ะคุณปฏิญาณแล้วว่าจะมาทำประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติใช่ไหม สิ่งใดที่คุณทำคุณต้องมั่นใจว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติมันไม่เกิดผลเสียต่อสังคมประเทศชาติเพราะฉะนั้นคุณต้องกล้าการันตีด้วย3ข้อที่เสนอไปแล้วหนึ่งถ้าเกิดผลเสียร้ายแรงขึ้น มีคนสิ้นเนื้อประดาตัว มีคนก่ออาชญากรรมเพราะแล้วก็มีแหล่งซ่องสุมอาชญากรรมนะพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกอาชญากรรมทั้งหลายเนี่ยเกิดผลเสียอย่างนี้ขึ้นมาในประเทศไทยปุ๊บเพราะการพนันถูกกฎหมายนั้น คุณต้องเขียนกฎหมายไปว่าให้ยกเลิกการพนันถูกกฎหมายทันทีเลยใช่ไหมนี่ข้อที่หนึ่ง นะข้อที่สองให้ยึดทรัพย์พวกที่นะอนุมัติการพนันถูกกฎหมายทั้งหมดเลยใช่ไหม ข้อที่สามบอกให้ประหารชีวิตไอ้พวกอนุมัติการพนันถูกกฎหมายเลยใช่ไหม ก็เอาสามข้อนี้เข้าไปด้วยถ้าคุณมั่นใจจริงๆใช่ไหม ถ้ามั่นใจจริงๆว่าการพนันมันจะไม่เกิดผลเสียคุณจะกลัวอะไรใช่ไหม คุณต้องไม่กลัวขนาดคุณกล้าที่จะทำการพนันถูกกฎหมายคุณต้องกล้าที่จะรับผิดชอบด้วยใช่ไหม คุณต้องกล้าที่จะรับโทษใช่ไหม คุณก็ต้องกล้าที่จะรับโทษ จากการพนันถูกกฎหมายที่คุณทำ ถ้าคุณกล้าเราก็กล้าเหมือนกันใช่ไหม เราจะเชียร์เลยเราจะตั้งแก๊งเชียร์เลยเอา เราจะนั่งเชียร์นอนเชียร์นะเราจะไปเชียร์ที่ทำเนียบเลยเอาเลยเอาวันนี้เลยเอาวันนี้เลยใช่ไหม เอาการพนันถูกกฎหมายวันนี้เลยถ้าคุณกล้าเขียนกฎหมายกำกับไปอีก3 ข้อ
หมอเขียวคะเขายุบ
แต่ต้องรับผิดชอบเอง
ใช่ไหม
เขา7 ปีเขายุบโรงเรียนขนาดเล็กไป 1,217 โรงเรียนแล้วค่ะ
อ้าวเหรอ
ยุบโรงเรียน
ก็นั่นแหละ
อ้าว
ก็นั่นแหละ
แล้วก็มาสร้างคาสิโน
อ้าว
นั่นแหละก็นั่นแหละคือปัญหาต่างๆนานาเนี่ยเขามาเห็นไหมล่ะเขามาบริหารในยุบโรงเรียนไป1,000
ไม่ได้
กว่าแล้ว
โอ้
อย่างนี้เป็นต้นนะเห็นไหมนี่คือ รัฐบาลชุดนี้ มาเพื่อยุบโรงเรียนเห็นไหมเราจะมาตั้งการพนันถูกกฎหมายแทนนะ อย่างนี้เป็นต้นนะการพนันถูกกฎหมายต่างๆนานาเนี่ยถ้าว่ามันดีจริงคุณต้องกล้าการันตีใช่ไหมคุณต้องกล้ารับประกัน แต่ถ้าคุณไม่มั่นใจว่ามันดีจริงคุณอย่าทำดีกว่าใช่ไหมถ้าไม่มั่นใจว่าดีจริงคุณจะทำไปทำไมล่ะ
ใช่
อย่างนี้เป็นต้น นะหรือมันมีผลประโยชน์อะไรทับซ้อนหรือไม่อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น นี่แหละก็ อาจารย์ก็ฝากฟ้าฝากลมไปนะถึง ทั้งกฤษฎีกาทั้งนักการเมืองนะถึงกฤษฎีกาว่านี่ประชาชนขอเสนอ3เรื่องนี้ ขอเสนอ3เรื่องนี้ถ้าท่านจะทำการพนันถูกกฎหมายจริงๆขอเสนอ3เรื่องที่ว่าไปเมื่อกี้นี้ประชาชนก็ขอเสนออย่างนี้ท่านนักการเมืองรัฐสภาท่านยังมั่นใจการพนันถูกกฎหมายของท่านอยู่ไหม ถ้ามั่นใจกฤษฎีกาก็จะได้เขียนกฎหมายนี้ไปกำกับไว้ด้วยเลยใช่ไหม
ใช่
ต้องกำกับไปด้วยเลยว่าถ้ามีปัญหาขึ้นมาคุณรับผิดชอบ3เรื่องนี้คุณกล้าไหมล่ะ นะ ถ้าคุณคิดว่าเป็นประโยชน์จริงอ่ะ อย่างนี้เป็นต้น นะเพราะว่าการพนันเนี่ยโหมันไม่เคย สร้างประโยชน์ให้กับใครๆเลยขนาดจีนแผ่นดินใหญ่ท่านยังไม่เอาเลยใช่ไหม ขนาดท่านเคยทำการพนันมาก่อนอยู่แล้วเนี่ยที่ตกเป็นบางส่วนที่ตกเป็น เมืองขึ้นของ ตะวันตกใช่ไหม ของตะวันตกเนี่ยมาเก๊าเนี่ยมีการพนันมาก่อนท่านยังไม่กล้าที่จะท่านยังพยายามที่จะลดเลยนะท่านสีจิ้นผิงจริงๆพระครูสมณโพธิรักษ์ท่านบอกว่าท่านสีจิ้นผิงนี่ท่านเป็นโพธิสัตว์ท่านหนึ่ง ที่มาบำเพ็ญไม่งั้นท่านดูแลแผ่นดินใหญ่ไม่ได้หรอกแล้วท่านก็ดูแลแบบนาสิ่งเลวร้ายนี่ท่านจะกำจัด สิ่งเลวร้ายแล้วท่านจะส่งเสริมสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นท่านมีวิสัยทัศน์ที่จะทำให้ประชาชนของท่านนั้นอยู่เย็นเป็นสุขเห็นไหมขณะคนของท่านถูกจับมาท่านสืบได้ว่าเนี่ยผ่านประเทศไทยไปในประเทศเพื่อนบ้านนี่นะท่านยังต้องไปเอาคนของท่านไปช่วยคนของท่านกลับเลยในขณะที่คนไทยเรามานักการเมืองไทยเป็นไงไม่ใส่ใจเลยใช่ไหม
ใช่
นักการเมืองไทยไม่ใส่ใจเลย
ไม่เดี๋ยวแหละ
นะถ้าไม่ถูกกดดันจาก จีนแผ่นดินใหญ่จากนานาประเทศนี่ก็ไม่ทำอ่ะดูท่านะคงไม่ทำใช่ไหม
ใช่
อย่างนี้เป็นต้นนะเนี่ยเห็นไหมว่าวิสัยทัศน์เนี่ยมันต่างกันมากเลยนะมันต่างกันมากเลยคิดได้ยังไงนะเอาการพนันเอาความพินาศชิบหายมาพัฒนาประเทศมันจะพัฒนาประเทศยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แค่คนไทยไปเล่นอ้าว คนที่ไปเล่นส่วนใหญ่เสียเงินเสียทองมากมายมหาศาลสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วเงินภาษีที่เก็บได้นะคุณจะเอามาชดเชยเงินที่สิ้นเนื้อประดาตัวนี้ได้ไหมใช่ไหมมันไม่ได้ใช่ไหมเงินที่เก็บได้จากภาษีนิดเดียวใช่ไหมเพราะนายทุนกลุ่มทุนชั่วนั้นเอาเงินไปเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมเสียภาษีเพียงเล็กน้อยใช่ไหม
ไม่ได้ ใช่ ใช่
อ้าวแล้วจะมาชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประชาชนไทยได้ยังไง
ตรงไหน ตรงไหน
เอาแค่เศรษฐกิจที่คนไทยเสียเงินเสียทองจากการเล่นเนี่ยสิ้นเนื้อประดาตัวจากการเล่นการพนันเนี่ย เงินที่เก็บได้จากภาษีก็ชดเชยไม่พอแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่ยังไม่นับถึงปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง
ยัง
คนฆ่าตัวตายคนฆ่าครอบครัวตายสิ้นเนื้อประดาตัวคนทำชั่วได้ทุกเรื่องลักขโมยฉ้อโกงนะ
ใช่
โอ้เข็นฆ่าเบียดเบียนทำร้ายทำชั่วได้ทุกเรื่องเลยเพื่อที่จะให้ได้เงินให้ได้ทองมาใช้หนี้การพนันหรือหนีปัญหาต่างๆ แล้วเงินเท่าไหร่มันถึงจะพอ
ไม่พอ
ใช่ไหมเงินเท่าไหร่มันถึงจะพอในการชดใช้หรือมันถึงจะเอาความผาสุกกลับคืนมาได้ มันจะแก้ปัญหาความเดือดร้อนนั้นได้ใช่ไหมเงินเท่าไหร่มันก็ไม่พอ ไม่ต้องอะไรมากหรอกคุณคิดว่า นี่นักอยากจะถามนักการเมืองในรัฐสภาว่านะที่อยากจะทำนี่แหละที่อยากจะทำการพนันถูกกฎหมายนี่ว่าถ้าสมมติว่าตัวคุณเองหรือคนในครอบครัวคุณนะถูกคนที่เขาเล่นการพนันเสียเนี่ยใครก็ตามเขาเล่นการพนันเสียแล้วเขาไป จับคนของคุณมาเรียกค่าไถ่แล้วก็ฆ่าทิ้งเนี่ยนะ ฆ่าคนในครอบครัวของคุณตายคุณคิดว่าเงินจากภาษีเท่าไหร่มันถึงจะชดเชยได้มันถึงจะพอ
ไม่ ยัง
คุณเอาไหม
ไม่
ไม่เอาใช่ไหม เงินเท่าไหร่มันก็ชดเชยความสูญเสียของคุณไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
คุณจะเอาเหรอคุณจะเอาเงินเท่าไหร่ให้คนในครอบครัวคุณตาย คุณจะเอาเท่าไหร่ มันไม่คุ้มเลยใช่ไหม มันไม่ได้คุ้มเลย ครอบครัวคุณฉันใดครอบครัวคนอื่นก็ฉันนั้นเหมือนกัน
ถูกต้อง
ใช่ไหมแล้วมันก็ไม่รู้จะโดนครอบครัวใครบ้างใช่ไหมจะโดนครอบครัวคุณก็ได้จะโดนครอบครัวคนอื่นก็ได้ที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย
เนี่ยเดือดร้อนอยู่
เท่านี้เงินภาษีที่ได้มันก็ไม่คุ้มแล้ว
กำลังเดือดร้อน
เท่านี้ภาษีที่ได้มันก็ไม่คุ้มแล้ว มันได้ไม่คุ้มเสียแล้วจะทำไปทำไม นะในหลวงรัชกาลที่5ท่านก็เห็นโทษเห็นภัยทั้งที่ตอนในหลวงรัชกาลที่5ท่าน
ถึงเลยค่ะ
คนที่ทำการพนันเนี่ย ทำไมเรียนจบชั้นไหนสถาบันไหนมันเสียหายสถาบันเหลือเกิน นะเสียหายสถาบันหมดเลยใช่ไหม สถาบันคุณน่ะนักการเมืองทั้งหลายตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมาน่ะที่อยากให้เกิดการพนันน่ะ
ไม่เอา
คุณจบสถาบันไหนน่ะสถาบันของคุณน่ะสอนแบบนี้เหรอ พ่อแม่คุณสอนแบบนี้เหรอ
เกรงใจ
ปู่ย่าตายายคุณสอนแบบนี้เหรอ สอนว่าการพนันมันจะแก้ปัญหาสังคมประเทศชาติอย่างนี้เหรอ
เออ
คุณก็ไปเขียน หลักสูตรการเรียนการสอนใหม่กันแล้วกัน
ใช่
บอกการพนันจะแก้ไขปัญหาสังคมประเทศชาติได้ คุณก็ไปแก้การศึกษาใหม่ก็แล้วกันแล้วก็เอาการพนันเข้าไปเลยปัญหาสังคมประเทศชาติจะได้หมดไปอย่างรวดเร็วใช่ไหม แต่มันมีประเทศไหนไหมล่ะ มันมีประเทศไหน โรงเรียนไหนที่เขาพูดอย่างนี้มีไหม ไม่มีเลยใช่ไหม
ใช่
มันมีแต่โรงเรียนคนโง่โรงเรียนคนชั่วเท่านั้นใช่ไหม สถาบันไหนๆที่คุณจบมานะเขาก็ไม่ได้สอนอย่างนี้ใช่ไหม คุณไม่ควรจะทำให้เสียสถาบันเขาใช่ไหม โอ้โหนี่มันเสียไปหมดเลยนะเนี่ยเสียสถาบันการศึกษาเขาหมดเลยไม่มีหรอก ไม่มีสถาบันการศึกษาไหนหรอกที่เขาสอนว่าการพนันคือการพนันถูกกฎหมายคือการแก้ปัญหาสังคมประเทศชาติ และถ้าคุณยังยืนยันว่ามันใช่ การพนันถูกกฎหมายจะแก้ปัญหาสังคมประเทศชาติคุณน่าจะทดลองกับตัวคุณเองและครอบครัวของคุณก่อนใช่ไหม คุณให้คนในครอบครัวของคุณนั่นแหละตัวคุณคนในครอบครัวของคุณนะไปเล่นการพนันที่มีถูกกฎหมายอยู่ตอนนี้เยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่
คุณไปเล่นทั้งวันทั้งคืนเลยส่งเสริมเลย
เออ
แล้วเอาผลงานวิจัยมาให้ดู
เออ
แล้วเอาความจริงมาให้ดูเอาผลงานวิจัยมาให้ดูว่า
ไวๆหน่อย
มันแก้ปัญหาชีวิตของคุณและครอบครัวคุณและสังคมประเทศชาติตรงไหนใช่ไหม
ใช่
มาดูซิว่าคุณภาพชีวิตของคุณครอบครัวคุณสังคมประเทศชาติของคุณมันจะดีขึ้นจริงไหม คุณต้องทดลองกับตัวคุณเองก่อนซิ พระพุทธเจ้าตรัสว่าพึงตั้งตนในคุณอันสมควรก่อน แล้วค่อยพร่ำสอนผู้อื่นภายหลังจากไม่มัวหมองท่านว่าอย่างนั้นนะแปลว่าต้องทำเองก่อนใช่ไหม
ใช่
แล้วค่อยไปสอนคนอื่นแล้วค่อยไปทำเป็นนโยบาย
ถูกต้อง
อันนี้แม่คุณยังไม่ได้ไปทำเอาจริงเอาจังเลย
เออ
คุณทดลองก่อนถ้ามันดีจริงค่อยพาประชาชนทำอย่างพวกเรานี่ไม่เอาอบายมุขไม่เอาการพนันใช้ชีวิตนะทำสัมมาอาชีพทำกสิกรรมทำเรื่องสุขภาพทำเรื่องการค้าขายในสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์เห็นไหมค้าขายบริการในสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตพวกเราอยู่กันได้ใช่ไหม
ถูกต้อง
พวกเราไม่มีการพนันก็อยู่ได้ใช่ไหม แล้วอยู่อย่างเป็นสุขด้วยใช่ไหม แต่ถ้ามีการพนันเนี่ยมันจะอยู่กันไม่ได้ใช่ไหม มันจะเดือดร้อนทุกข์ทรมานใช่ไหม มันจะตรงกันข้ามเลยนะ
ถูกต้อง
มันจะตรงกันข้ามเลยนะ
แน่นอน
แล้วคิดยังไง
นั่นน่ะสิมันโง่ป่ะ
นะ คิดยังไงนะอย่างนี้เป็นต้นนะ
ใช่ใช่
แต่มันก็ดีอย่างนะที่เขาทำเนี่ยผมก็รู้สึกชอบใจนะ ผมชอบใจอยู่เหมือนกันว่าที่เขาทำอย่างนี้แล้วมีคนมาร่วมไม้ร่วมมือทำเนี่ยมันจะได้รู้ว่าใครคือคนชั่วไง ผมชอบใจตรงนี้แหละนะเราจะได้ไม่ต้องเลือกคนชั่วอีกใช่ไหม ไม่ต้องสนับสนุนคนชั่วอีกใช่ไหม นะคนชั่วก็จะได้จมดิ่งธรณีไปเลยใช่ไหม ถ้าคุณยังดันทำต่อไปอีกนะ ก็เท่ากับคุณนี่ตอกตะปูปิดฝาโลงตัวเองใช่ไหม ขุดหลุมฝังศพตัวเองใช่ไหม คุณกำลังเอาน้ำมันราดตัวเองแล้วจุดไฟเผาตัวเองใช่ไหม
ถูกต้อง
สิ่งที่คุณทำเนี่ยจริงๆคุณกำลังทำสิ่งนั้นคุณกำลังทำลายอนาคตทางการเมืองของตัวเอง
จริง เผาตัวเอง
แล้วมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยในรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 5 นะพ.ศ. 2560 เนี่ยนะยืนยันชัดเจนนะรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560 นะที่นายกตู่กับทีมงานสร้างขึ้นมานี่แหละนะ ระบุไว้ชัดเจนในมาตรา 160 วงเล็บ 5 ว่า นักการเมืองต้องไม่ผิดจริยธรรมร้ายแรง และในกฎเกณฑ์ของจริยธรรมร้ายแรงหนึ่งในนั้นนะบอกว่าถ้า นักการเมืองเนี่ยทำสิ่งใดก็ตามแล้วมันเสียหายผลประโยชน์ส่วนรวมเพื่อประโยชน์ส่วนตัวผู้นั้นผิดจริยธรรมร้ายแรงใช่ไหม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือข้าราชการคุณดันทุลังอันนี้ต่อไปคุณจะผิดทั้งกฎหมาย ผิดจริยธรรมร้ายแรงคุณก็จะต้องตกกระป๋องไปอีกหลายปีเลยแหละนะใช่ไหม
ใช่
ผิดจริยธรรมร้ายแรงไปคุณต้องหลุดออกไปจากตำแหน่งแล้วก็ลงสมัครเลือกตั้งไม่ได้คุณกำลังทำลายอนาคตทางการเมืองของตัวเองนะ ถ้าคุณอยากทำลายคุณก็ทำต่อไปได้แล้วคุณก็กำลังทำลายสังคมใช่ไหม
ใช่
เนี่ยคุณกำลังทำลายตัวเองคุณกำลังทำลายสังคม นะเพราะฉะนั้นคุณก็จะเจอทั้งนะกฎหมายนะคุณก็จะเจอทั้งกฎสังคมที่คนก็จะต่อต้านคุณนะคนไทยเขาเป็นคนมีปัญญานะ คนไทยจำนวนไม่น้อยหรอกที่มีปัญญาที่ดูแลสังคมประเทศชาติอยู่ห่วงใยสังคมประเทศชาติเขาก็จะช่วยกันสื่อสารออกไปว่านักการเมืองเหล่านี้เห็นแก่ตัวนักการเมืองเหล่านี้ใจดำนะนักการเมืองเหล่านี้ทำลายสังคมประเทศชาติใช่ไหม ไม่ควรจะเลือกเข้ามาอยู่ในรัฐสภาอีกต่อไปใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นนะเขาจะไม่เลือกคุณเข้ามาหรอกคุณผลักดันต่อไปเลยนะถ้าคุณมั่นใจว่าการทำชั่วในประเทศไทยคุณจะไม่ได้รับผลชั่วนะแต่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้นะคนทำชั่วจะได้รับผลชั่วนะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้เช่นนั้นคนทำชั่วจะได้รับผลชั่วร้าย นะ แล้วทำชั่วในประเทศไทยซึ่งเป็นเมืองของคนที่มีน้ำใจ เมืองไทยนี่เป็นเมืองของคนดีนะคนมีน้ำใจนะ เป็นเมืองอารยธรรมคนดีมีน้ำใจมีมากอยู่ในประเทศไทยพระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าใครมาทำไม่ดีกับคนที่ดีคนที่มีน้ำใจกับคนอื่นนั้นมันจะบาปแรง นี่พระพุทธเจ้าตรัสในพยสนสูตรคุณจะพินาศไปอย่างรุนแรงนะ คุณจะพินาศไปอย่างรุนแรง นะอย่างนี้เป็นต้น สังเกตนะในประเทศไทยของเราเนี่ยโอ้ถ้ารู้ว่าใครไม่มีข้าวมีน้ำกินนี่นะอดอยากเนี่ยจะต้องอดตายเนี่ยคนไทยจะปล่อยให้อดตายไหม ไม่คนไทยไม่ปล่อยให้อดตายนะคนไทยจะมีน้ำใจเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันยกเว้นไม่รู้ ว่ากำลังจะอดตายเท่านั้นแหละถ้ารู้ว่ากำลังจะอดตายเนี่ยคนไทยจะช่วยกันนี่คือความมีน้ำใจของคนไทยแล้วใครก็ตามเนี่ยนะที่มาทำให้คนมีน้ำใจต้องเดือดร้อนเนี่ยนะคนดีคนมีน้ำใจต้องเดือดร้อนคนเหล่านั้นจะได้รับวิบากร้ายที่รุนแรงนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็จะได้รับความเดือดร้อนเลวร้ายที่รุนแรงนะอย่างนี้เป็นต้นก็พิสูจน์ไปแต่ขอให้พี่น้องมีกำลังใจนะจริงๆอาจารย์ดูนะดูประชาธิปไตยไทยกำลังก้าวหน้าไม่ใช่ประชาธิปไตยของคนชั่วในรัฐสภานะ แต่ประชาธิปไตยของคนดีในประเทศไทยกำลังก้าวหน้าใช่ไหม อาจารย์เนี่ยเห็นสิ่งหนึ่งที่คนอื่นๆเขาอาจจะมองไม่เห็นหรืออาจจะเห็นเหมือนอาจารย์ก็ได้นะอาจารย์เห็นว่าตอนนี้พลังความดีในประเทศไทยกำลังล้อมรวมพลังกันเหนียวแน่นขึ้นเหนียวแน่นขึ้นเหนียวแน่นขึ้นไปเรื่อยๆนะส่วนพลังความชั่วนั้นกำลังได้รับสิ่งเลวร้ายเล่นงานไปเรื่อยๆ เล่นงานไปเรื่อยๆมาเป็นลำดับลำดับไปแหละนะหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากจะทำความชั่วร้ายเนี่ยเขาทำไม่สำเร็จ เยอะไปหมดเลยนะเขาก็หลุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้คือผล จากพลังความเลวร้ายที่เขาทำและผลจากพลังความดีของคนดีในสังคมประเทศชาติไม่ว่าจะเปิดหน้าได้หรือเปิดหน้าไม่ได้ก็ตามนะช่วยกันอยู่ตอนนี้นะอย่างน้อยที่สุดก็ขอให้พี่น้องคนไทยนั้นนะช่วยกันสื่อสารความจริงออกไปติคมนะประนามประจานลงโทษคนที่ทำไม่ดีนั้นทางกฎหมายทางกฎสังคม เท่าที่มีช่องทางก็ทำไปแล้วก็ส่งเสริมคนที่ดีแล้วจะเกิดผลที่ดีขึ้น พี่น้องสังเกตล่าสุด สังเกตไหมล่าสุดจริงๆแล้วพรรคส้มพรรคแดงก็อยากจะแก้รัฐธรรมนูญปี 60 ทั้งนั้นเลยใช่ไหม เพราะว่าเขาโดนคดีเพราะรัฐธรรมนูญปี 60 นี่เยอะเลยใช่ไหม แล้วถ้าทำชั่วต่อก็เสี่ยงที่จะโดนคดีต่ออีกใช่ไหม เขาอยากแก้ทั้งนั้นแหละใจจะขาดอยู่แล้วอยากจะแก้นะแต่สุดท้ายก็แก้ไม่สำเร็จใช่ไหม อันนี้แหละคือพลังของเขานะมันน้อยลงน้อยลงน้อยลงแล้ว ตั้งแต่เขาไม่อยากให้พิชิตชื่นบานนะหลุดไปจากตำแหน่งในตำแหน่งรัฐมนตรีก็หลุดไปใช่ไหม ไม่อยากให้เศรษฐาหลุดจากตำแหน่งนายกก็หลุดไปใช่ไหม ไม่อยากให้กิติรัตน์หลุดไปจากบอร์ดแบงก์ชาติก็หลุดไปใช่ไหม แล้วเขาไม่อยากโดนคดี112เขาก็โดน112ใช่ไหม ไม่อยากถูกสอบชั้น14ก็ถูกสอบชั้น14ใช่ไหมปปช.ก็ตรวจสอบไม่อยากให้แพทยสภาตรวจสอบก็ถูกตรวจสอบอีกใช่ไหม ไม่อยากให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองรับไว้พิจารณาตอนนี้ท่านก็กำลังพิจารณาชั้น14อยู่ใช่ไหม เห็นไหมเขาโดนอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วนะจ่ออยู่ไม่อยากจะเจอคดีอันพายก็กำลังเจออยู่ใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นนะยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่เขากำลัง จะต้องรับวิบากกรรมของเขาอีกหลายสิ่งหลายอย่าง MOU 44 เขาก็อยากได้ผลประโยชน์แต่ก็สะดุดอีกใช่ไหม ยังเดินหน้าต่อไม่ได้ใช่ไหม แถมจะถูกเล่นงานโดนคดีเอาด้วยใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นนะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเขาอยากจะทำนิรโทษกรรมที่รวม112ทุจริตอาญาร้ายแรงด้วยแต่เขาก็สะดุดไปอีกใช่ไหม เห็นไหมว่าเขาไม่ได้มีอำนาจเต็มเขาเริ่มหมดอำนาจไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะขอให้ประชาชนคนไทยเรานั้นเข้มแข็งขึ้นไปเรื่อยๆเท่านั้นเองนะจริงๆเขาก็อยากจะเดินหน้าให้ต่างชาติครอบครองที่ดินได้ครอบครองคอนโดได้99ปีแต่ก็สะดุดอีกใช่ไหม ตอนนี้นี่สะดุดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆสารพัดเรื่องที่เขาสะดุดอยู่ตอนนี้เขาทำได้ไม่กี่เรื่องเท่านั้นเองจริงๆเขาอยากจะแจก เงินหมื่นดิจิตอลใช่ไหมแต่ก็ทำดิจิตอลไม่ได้ใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นเสร็จแล้วเป็นไงก็มาแจกเป็นเงินสดแล้วแจกแบบไม่มีปัญญาอะไรเลยแจกอีลุยฉุยแฉกไปเหมือนกับที่คุณทักษิณว่าไว้เลยว่าพวกแจกเงินคือพวกคนโง่ใช่ไหม พวกไม่มีปัญญาใช่ไหม แล้วสุดท้ายคุณทักษิณและลูกสาวก็สนับสนุนการแจกเงินการทำแบบคนโง่คนไม่มีปัญญาใช่ไหม เสร็จแล้วเป็นไงชาวนาเดือดร้อนราคาข้าวตกต่ำไปเรียกร้องให้รัฐบาล ใช้เงินชดเชยช่วยเหลือปรากฏว่าไม่มีเงินเพราะเอาไปแจกละลายทิ้งหมดแล้วใช่ไหม เห็นไหมล่ะการบริหารของคนที่ไม่มีปัญญาก็เป็นอย่างนี้แหละตอนนี้ก็ข้าวยากหมากแพงด้วยใช่ไหม เนี่ยข้าวยากหมากแพงปีกว่าๆแล้วยังแก้ปัญหาไม่ได้เลยเห็นไหมชาวนาเดือดร้อนชาวบ้านเดือดร้อนก็ไม่มีงบแก้เพราะเอาไปใช้ซอฟต์พาวเวอร์เอาไปแจกอีลุยฉุยแฉกใช่ไหม นี่ไงคนก็เริ่มรู้ไปเรื่อยๆคนก็เริ่มรู้ไปเรื่อยๆพี่น้องเราก็ช่วยกันเปิดเผยความจริงไปเรื่อยๆว่าแบบไหนมันพินาศชิบหายมันเดือดร้อนมันเสียหายใช่ไหมเราก็เปิดเผยข้อมูลไปเรื่อยๆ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 แล้วแบบไหนมันดีมันเป็นประโยชน์มันอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขเราก็เปิดเผยความจริงไปเรื่อยๆใช่ไหมคนในสังคมประเทศชาติก็จะมีปัญญามากขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วสุดท้ายคนก็จะไม่เลือกคนจะไม่สนับสนุนและคนก็จะลงโทษคนที่ทำชั่วใช่ไหม แล้วก็จะหันมาเลือกคนที่ทำดีนะอย่างนี้เป็นต้นนะมาสนับสนุนคนที่ทำดีนี่แหละสังคมประเทศชาติมันกำลังเปลี่ยน และเปลี่ยนแบบมีปัญญาเปลี่ยนแบบนุ่มนวลตอนนี้นะเปลี่ยนแบบโอ้โหเปลี่ยนแบบสมบูรณ์แบบ รอบนี้จะเปลี่ยนแบบสมบูรณ์แบบเปลี่ยนแบบมีปัญญามันจะค่อยๆปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะนี่แหละถ้าคนดีทุกภาคส่วนทำดีไม่หยุดยั้งนะช่วยกันทำดีไม่หยุดยั้งทำแบบที่พระพุทธเจ้าสอนมานี่แหละนะติคมประนามประจานลงโทษคนที่ทำไม่ดีทางกฎสังคมทางกฎหมายช่องทางใดทำได้ทำเข้าไป ส่งเสริมคนที่ดีเข้าไปอย่างยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไปไขความจริงออกมาให้มากมากหมดหมดนะ ด้วยยุทธศาสตร์สงบสันติอหิงสาซื่อสัตย์บริสุทธิ์คมลึกแม่นประเด็นนะ นี่เราสื่อสารความจริงออกไปเรื่อยๆช่วยกันได้ผลอาจารย์เห็นได้ผลแล้วรอบนี้นี่เนียนที่สุดแล้วจะจบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่สุด เนียนที่สุดและเบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่สุดเพราะจบด้วยคนมีปัญญาใช่ไหม จบด้วยคนมีปัญญาคนดีมีปัญญาสานพลังกันให้ปัญญากับคนในสังคมแล้วก็ช่วยกันลงโทษคนที่ทำไม่ดีช่วยกันส่งเสริมคนที่ทำดีรอบนี้จึงเป็นรอบที่โอ้โหยอดเยี่ยมที่สุดรอบนี้จะชนะกันด้วยปัญญาชนะกันด้วยความดีแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่สุดเลย มันก้าวหน้ามาเป็นลำดับลำดับแล้ว มันก้าวหน้ามาเป็นลำดับลำดับแล้วโดยเฉพาะถ้าใครจะเห็นความก้าวหน้านะครั้งรอบสุดท้ายก่อนที่เราจะมาชุมนุมในความก้าวหน้าก็คือการพยายามแก้ปัญหาการพยายามแก้รัฐธรรมนูญปี 60 ของส้มของแดงนั้นล้มเหลวใช่ไหม พ่ายแพ้ไปแล้ว พ่ายแพ้ไปแล้วจริงๆรัฐธรรมนูญปี 60 โดยภาพรวมเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีถ้าจะแก้ก็แก้แค่บางประเด็นเท่านั้นไม่มีปัญหาแก้บางประเด็นที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติจริงๆเราก็ยินดีใช่ไหม เอาแค่บางประเด็นที่ไม่กระทบกับสถาบันไม่กระทบกับเรื่องจริยธรรมไม่กระทบกับการปราบปรามความชั่วใช่ไหม แบบนี้เราก็รับได้ใช่ไหม แก้ในส่วนที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติอย่างแท้จริงและประชาชนก็ต้องเห็นดีด้วยใช่ไหม ไม่ใช่แก้เอาแก้เอาโดยไม่ถามความเห็นของประชาชนนะไม่ทำประชามติมันไม่ถูกต้องหรอกนะเราต้องทำประชามติถ้าจะแก้ทั้งฉบับหรือจะแก้เป็นส่วนๆก็ต้องถามประชาชนว่าเห็นด้วยไหมต้องชี้แจงมาให้ชัดว่าถ้าแก้ประเด็นนั้นประเด็นนี้จะแก้ผลเสียอย่างไรจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติอย่างไรใช่ไหมแต่โดยภาพรวมแล้วรัฐธรรมนูญปี 60 ก็ยังปราบโกงได้อยู่ใช่ไหม ทำให้พวกขี้โกงสยองอยู่ใช่ไหม นั่นแหละก็แสดงว่ายังใช้ได้ผลดีนะยังใช้ได้ผลดีถ้าผู้ใดอ่านสถานการณ์ออกนะจะไม่ต้องกังวลอะไรอุ้ยโทษทีนะอ่านสถานการณ์ออกแล้วไม่ต้องกังวลอะไรพี่น้องไม่ต้องกังวลอะไรเพราะพลังความดีของพี่น้องทุกภาคส่วนทั้งที่เปิดหน้าได้และเปิดหน้าไม่ได้นั้นกำลังก้าวหน้าอยู่นะกำลังก้าวหน้าอยู่ไม่ต้องกังวลอะไรขอให้สานพลังกันให้เต็มที่แล้วทำความดีต่อไปนะอ้าวพี่น้องมวลชนคนดีทั้งหลายพร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อม รวมพลังคนดี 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 คิดดีพูดดีทำดีเสนอดีสลายอัตตาสามัคคีนิพพาสุขเย้ ขอบคุณพี่น้องมวลชนคนดีทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
อ้าวเราแยกย้ายกันเลยไหม พี่นัสเซอร์เสร็จหมดแล้วใช่ไหม จบหมดแล้วนะ จบแล้วอ้าวพี่น้อง